คุณแม่ไหวไหมที่จะมาพูดคุยกับตำรวจหรือคุณแม่จะไปหา
คุณแม่นัดไว้แล้ว
หรือ
สารวัตรนัดไว้ค่ะไหวเดี๋ยวต้องหาตำรวจก่อน
หรือคุณแม่จะไปหาน้องแตงโมก่อน
ขอพบตำรวจก่อนดีกว่า
อือฮึ
อยากคุยกับตำรวจก่อนแสดงว่ามีอะไรคาใจกับตำรวจใช่ไหม
ค่ะ
นะ
คะ
ก็ต้องคุยกันค่ะ
เรื่องอะไรที่คุณแม่อยากพูดกับตำรวจมากที่สุด
<chuckles> เรื่องไม่มีชูชีพ
ไม่มีชูชีพ คุณ
แล้วก็เรื่องเรือของเขาอะ
เห็นว่าเรื่องว่าจ้าง
เรื่อง
เรือ
ด้วย
อะฮะ
อะฮะทั้ง3เรื่องเนี่ยคุณแม่ติดใจเรื่องไหนที่สุด
เออ ติดใจทุกเรื่องอะค่ะ
ครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องชูชีพคุณแม่มองยังไงครับ
ก็เรือไม่ปลอดภัยไงแล้วก็เรื่องการจ้างเนี่ย
ครับ
พูดแล้วเดี๋ยวไม่ได้คุยกับตำรวจ
ไม่เป็นไรครับ
เรื่องการว่าจ้างน้องโมไปถ่ายแบบในเรือ
ครับคุณแม่
นะคะ
ครับ
ใครจ้างใครจ่ายเงิน
ครับ
นะคะอันนี้เราต้องสืบให้รู้
คุณแม่ไม่เชื่อไหมคะ
อือฮึ
ฮะ
มองว่าไม่ใช่การทานข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อะไรนะคะ
ไม่ใช่แบบการนัดไปกินข้าวสังสรรค์กันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ๆเพราะว่าน้องโมแต่งตัวสวยมากกว่านั้นเป็นชุดที่เหมาะสำหรับถ่ายรูปเขานัดไปถ่ายรูปกัน
อืม แสดงว่าคุณแตงโมไม่เคยรู้จักกับคุณเจ้าของเรือ
มาก่อน
มาก่อน
คุณแม่ไม่ทราบเลยค่ะ
เป็นการ
5คนเนี่ยคุณแม่ยังไม่รู้จักสักคน
ไม่ใช่เป็นเพื่อนเก่าที่คุณแม่เคยรับรู้หรือว่า
แม่ไม่รู้เลย กติกเนี่ยนะเอาพูดตรงๆต่อหน้าเดี๊ยน
ครับ
กล้องๆเยอะๆเลยนะคะ
อะฮะ
คุณแม่จะบอกให้ว่า วันนี้เป็นวันที่3แล้ว เจอน้องโมแล้วแต่กติกเนี่ยผู้จัดการเนี่ยไม่เคยโทรหรือติดต่อหาคุณแม่เลยสักครั้งเดียว
คุณแม่สงสัยคุณกติกในเรื่องของทำให้คุณแม่ไม่สบายใจเหรอครับ
ก็คุณกติกทำไมไม่บอกคุณแม่ล่ะว่าเอาลูกไปถ่ายรูป แล้วลูกตกเรือ
ครับพี่ขุน
ทุกงานที่ผ่านมาคุณกติกเคยเรียนให้คุณแม่ทราบไหม
ไม่หรอกค่ะ
สัมภาษณ์แม่อยู่ครับ
มันอยู่ในกรุงเทพมันไม่ต้องเรียนเพราะว่าคุณแม่ก็ไปด้วยบางงาน
แต่ว่าเรา
อืม
บางงานเล็ก
จะทราบ
แม่ต้อง
แต่งานนี้
ๆแต่นี่เอา
ตลอดไหมคะ
กับเจ้าหน้าที่ก่อนแม่โทรไปครับ
ไปขึ้นเรือถ้าขึ้นเครื่องบินขึ้นลงเรือเนี่ยมันก็ต้องบอกกัน ถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
อือฮึ
แต่นี่ไม่บอกป่านนี้ก็ยังไม่บอก
การที่คุณกติกไม่บอกคุณแม่เรื่องลงเรือเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณแม่ไม่สบายใจไหมหรือว่ามีเหตุผล
ใช่ใช่ใช่
ลึกๆมากกว่านั้น
มันปิดบังอะไรล่ะ ทำไมไม่บอกมันปิดบังสิถูกไหมคะแม้แต่คนในบ้านน่ะซึ่งเป็นพี่เลี้ยงน้องโมก็ไม่บอกคุณแม่ก็โทรไปถามเองนะ เขาถึง
อะไรเกิดขึ้น
มันมีอะไรลึกๆมากกว่า
แล้วก็เอาเปิดเผยเลยแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวดูหน้า
ทุกคนเป็นสื่อหมดครับคุณแม่
ค่ะดูหน้าคนที่เขาไม่ชอบคุณแม่อยู่
อ่ะ
มันจะมีกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนน้องโมนี่นะคะเป็นพวกช่างแต่งหน้าเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทสนิทอะไรของเขาล่ะ
อือฮึ
เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนอีกระดับหนึ่งอะ วันนั้นที่ ท่าเรือที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็มีนักข่าวรุมคุณแม่เยอะเยอะแยะมากเลย
อือฮึ
แม่ก็ตอบไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็พยายามที่จะดึงคุณแม่ออกมา
ครับ
เขาบอกว่าคุณแม่ออกมาเดี๋ยวจะไปพบกับน้องโมจะพาไปพบน้องโมแล้วก็บุคคลสำคัญ
ครับ
คุณแม่ก็ยึกยักเขาก็เอารถจอดรอเราก็เอ๊ะอะไรเราก็ต้องคิดเนาะจะเอาเราไปฆ่าหรือเอาไปทำอะไรหรือเปล่าปิดปากอะไร
ครับ
ทีนี้คิดไปคิดมาอ่ะบุคคลสำคัญ ไปเจอน้องโมด้วยอ่ะไปขึ้นรถไปพอดีมีเพื่อนไปด้วยเพื่อนเนี่ยที่คบกันมา40 ปีเนี่ย
ครับ
เอาเข้าไปด้วย ปรากฏว่า ไปพบใครรู้ไหมก็พบพวกเขานั่นแหละที่คุณแม่ว่าบรรดาพวกเขาอ่ะ
ทั้ง5คน
ขอให้คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าว
คุณกติกเป็นคนบอก
ไม่รู้ไม่ทราบเด็กพวกนี้เป็นคนบอกว่าขอให้คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าวใดๆทั้งสิ้น
เขามีอำนาจอะไร มีอำนาจอะไรมาเรียนให้คุณแม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะแต่เขาบอกนี่แหละสิ่งที่เขาต้องการ
ทั้ง 5คน
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ก็เป็นพวกเพื่อนน้องโมที่แต่งหน้าเป็นคนแต่งหน้ามั่งทำผมมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยู่บนเรือ
เขาได้รับคำสั่งมาจากใคร
เขาก็มีความสนิทกับน้องโม
เขาได้รับคำสั่งมาจากใครหรือว่าเขาคิดเอง
คุณแม่ไม่ทราบเลยอ่ะ ก็ลองคิดดูสิคะ
แล้วคุณแม่ได้ถามเขาไปไหม
ใครจะสั่งเขาได้อ่ะใครจะสั่งเขาได้
ก็ต้องคุณโมอย่างเดียว
คุณโมจะไปสั่งได้ยังไง
ก็คุณโมไม่อยู่แล้ว
ผู้จัดการ
ไม่อยู่แล้วไง
อ่ะแล้วใครล่ะใครจะเป็นคนสั่งถ้าคุณโมสั่งไม่ได้
ผู้จัดการเหรอ
ก็ลองคิดคุณแม่ก็ไม่อยากปรักปรำนะ
แต่คุณแม่เชื่อใช่ไหมว่าน่าจะเป็นเขา
คุณแม่ได้ถาม
อืม คิดว่าน่าจะเป็นเขา
อืม
เพราะว่าเขาได้ไปเสี่ยมกับ คนใช้ของเขาแล้วด้วย
ด้วยเหตุผลอะไรถึงได้ทำกับคุณแม่ขนาดนั้นอ่ะมันแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอื่นมากกว่าการที่ไม่มาลงเรือถ่ายรูปอย่างเดียวมันต้องมีเรื่องเก่าๆ
ก็ใช่ไง
เรื่องเก่าๆคือเรื่องอะไรขัดแย้งเรื่องอะไรฮะ
ไม่ใช่เรื่องเก่าๆอะค่ะคุณแม่คิดว่าเป็นเรื่องปัจจุบันในเรือนั่นแหละ อาจจะมีการทะเลาะกันเพราะว่ามันมีภาพที่น้องโมนั่งเศร้าอยู่ภาพหนึ่งนั่งคนเดียวนั่งเศร้า
ครับ
ค่ะแล้วก็ คนอื่นๆก็คงไปอยู่อีกมุมหนึ่งเพราะเขาต้องการถ่ายรูปกัน ประมาณนี้
แม่คิดว่าคุณโมทะเลาะกับใครครับบนเรือ
ก็ อาจจะมีคนไม่พอใจน้องโมนะคะเพราะว่าเขามีผู้หญิง2คนใช่ไหมรวมน้องโมด้วยเป็น3ผู้ชาย3ก็อาจจะมีผู้หญิงที่ไม่สวยในเรือก็มีคุณแม่ก็เห็น คือคนสวยกับคนไม่สวยก็เข้าใจอะเนาะมันเป็นยังไงกัน
น่าจะเป็นการวิวาทกันบนเรือ
อาจจะนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามอ่ะคุณแม่คิดว่าไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
แล้วทำไม
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
5 คนที่เหลือเนี่ยเขาถึงได้ให้การเป็นในทิศทางเดียวกันว่า
คุณแม่ไม่รู้ห้าคนคุณแม่ยังไม่รู้เลยไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้เขาให้ข้อความอะไรไม่เคยฟังข่าวเขาเลย
เป็นอุบัติเหตุ
แสดงว่าการให้ข้อความของ5คน ลักษณะการจะมีการเตรียมการกันมาหรือยังไง
ไม่ทราบค่ะคุณแม่ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักรู้จักกติกคนเดียว
ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็คือไม่ใช่ตกเรือน้องโมไม่ตกเรือค่ะไม่ตกน้ำอย่างนั้น
แล้วคุณแม่จะดำเนินการยังไงกับถ้าไม่ได้ตกน้ำ
ก็ต้องปรึกษากับตำรวจนะคะ ว่า เดี๋ยวคุณตำรวจเขาจะสอบสวน คุณแม่ให้ปากคำเนี่ยเขาก็จะไปประมวลสอบสวนแล้วเขาขอโทรศัพท์น้องโมด้วย
ตอนนี้โทรศัพท์เรา
หลักฐานที่